สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเจ้า Ninja 400 นะ สวยๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาชมกัน
นะครับสำหรับวันนี้นะครับเจ้า Ninja 400 นะ สีดำเทาคันนี้นะฮะ นี่สภาพรถแต่งสวยซิ่งๆมาเลยนะครับ ราคาเบาๆกันเลยนะ นี่สภาพรถสวยๆเลยนะครับ หน้าทรงสปอร์ตนะฮะ ยางสภาพสวยนะครับคันนี้ มือเบรกแต่งนะครับเป็นของ Racing Boy นะฮะคันนี้เนี่ย ซิ่งๆกันเลย ราคานะครับคันนี้นะเป็นรถจดปี 2019 นะครับ เลขไมล์ 24,000 กิโลครับ 119,000 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับเจ้านินจาคันนี้ นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับกำลังหานินจาอยู่นะบอกเลยคันนี้ลองมาดูมาชมกันก่อนนะครับ นี่ท่อแต่งทรง SC นะครับ เสียงเพราะๆลั่นๆกันเลย ท้ายสั้นแต่งมีมาให้แล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะสามารถติดต่อเซลล์ X ได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 061-812-8889 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาคุยมาสอบถามก็ได้นะฮะ ที่เบอร์โทรศัพท์เดียวกันเลย 061-812-8889 นะครับ เซลล์ X ยินดีบริการนะครับ และก็โปรโมชั่นเด็ดๆ มากมายเลยนะในเดือนนี้นะครับ ลองเข้ามาคุยกันก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ